ขออนุญาตนั่งรอตรงนี้แล้วกันเพราะหนูจะรอเสียบไฟกับผู้ว่า
โอเคไปเลยครับ ไป
จิ โอ้ จวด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 เขาไม่ให้หนูจุดอะค่ะนั่นหนูก็เซิร์งเลยแล้วกันเซิร์งเลย เซิร์งเลย เซิร์งเลยสวัสดีค่ะ เซิร์ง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 เดี๋ยว
บังไฟเข้าเมฆ
พี่ไปเท
หนูไปด้วย คือหนูพลอยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสนะคะณตอนนี้มีงานประเพณีบุญบั้งไฟที่บ้านเราแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะจุดบั้งไฟล้านนะคะซึ่งนำมาจากศรีสะเกษโดยตรงเลยนะคะ ไปมาเลยแล้ว ค่ะตอนนี้ก็จุดบั้งไฟล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเข้าสู่การแข่งขันจุดบั้งไฟของค่ายดังต่างๆด้วยนะคะก็ตอนนี้ เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันต่อเลยค่ะไป ไปจบ เยอะ เจอย่า ไปแล้วลงมาเลแล้วค่ะลงเขามาเลแล้วค่ะ ลงเขามาเลเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้บั้งไฟของเราลงมาเลเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาทค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะในเรื่องที่ว่าในมุมของเด็กเยาวชนของที่นี่ค่ะคืออยากถามท่านว่าจะมีแนวคิดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบ้านหนูที่จะสร้างให้มีชื่อเสียง
ค่ะ
ไปไกลได้ไหมคะอะไรเชิงประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะสำหรับในตัวของอำเภอสุขิรินนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วทางอำเภอสุขิรินมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมนะคะแล้วก็อาหารซึ่งตรงนี้ค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเราก็ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน
ค่ะ
ในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวนะคะโดยเอ่อเราได้ร่วมมือกันกับเอ่อในหน่วยงานของภาคทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสนะคะเราก็ได้จับมือร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะเอ่อทั้งจังหวัดปัตตานีแล้วก็จังหวัดนราธิวาสรวมไปถึงสภา อุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เรากำลังจะจัด agent fam trip นะคะจากกรุงเทพอะค่ะมาลงพื้นที่ตรงเอ่ออำเภอสุขิรินนะคะ เพื่อเราจะนำได้นำเสนอสินค้า และบริการด้านการท่องเที่ยวของเราไปขายให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในเอ่อกรุงเทพและรวมไปถึงต่างประเทศนะคะ ที่จะมาซื้อสินค้าและบริการของเราโดยผ่านช่องทางหลากหลายของทางเอ่อบริษัทนำเที่ยวค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณขอบพระคุณที่ให้การสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวสังวานเฮ็ดหยังอยู่คะ
ตอนนี้กำลังผูกหางบั้งไฟครับ
แม่นบ่ผูกไว้เฮ็ดหยังคะ
แม่น ผูกว่าบ่ให้มันขึ้นตรงตรงเที่ยงเที่ยงบ่ให้บั้งไฟมันเป๋มันออกข้าง
อ่าอันนี้ผู้ใดคะ
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานทีมงานผู้ใดคะทีมงานผู้ใด
ทีมงานปูเทียม
อ่าไปบังปูเนี่ย
บวกกับบักคำผาน
บอกกับบักคำผานะ อันนี้นะคะก็ทำการเตรียมจุดบั้งไฟนะคะขึ้นฐานเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป standby ปิดท้ายกันด้วยบั้งไฟสวยๆจากค่ายดังของคนในชุมชนค่ะ
โอ้โหสวยงามฟ้าเปิดสวยเห็นชัดเจนนี้